ดีค่ะสวัสดีค่ะน้องก้อยนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่ได้รับข่าวสารมาว่าน้องก้อยอ่ะเดินทางมาเทิร์นรถที่เต็นท์ของเราจากจังหวัดสตูลกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงได้เลือกไว้ใจและเชื่อมั่นในเต็นท์วิชิตของเราคะ
อ๋อ เห็นยอดวิวการขายในเพจอะค่ะ เห็นรถเข้าออกออกออกเยอะมากค่ะ
เยอะมากใช่ไหมก็เลยเชื่อมั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
และไว้ใจแล้วก็ตัดสินใจเดินทางจากสตูลมา
ค่ะ ที่นี่ค่ะ
ที่กระบี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาถึงที่เต็นท์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความรู้สึกประทับใจอะไรวันแรกเลยที่มา
พนักงานต้อนรับดีมากค่ะ
ตอนรับดีมาก
ค่ะ
แล้วก็วันนั้นที่มาน้องก้อยเลือกรถอีซูซุคันนี้เลยไหม
ใช่ค่ะ คันนี้เลยค่ะ
แล้วก็ทำสัญญาเลยไหม
ทำสัญญาเลยค่ะ
แต่ว่าการจองรถจองผ่านกลางอากาศก่อนที่จะมาถึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จองผ่านเพจค่ะ
แล้วก็อนุมัติภายในกี่วันคะของน้อง
1 วันค่ะ
1 วันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่รอทำสัญญา
ค่ะ
น้องก้อยก็ได้รับรถจากที่เต็นท์ไปใช้งานชั่วคราวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีบริการทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมารับรถด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
ก็เซลล์พี่วิบริการน้องก้อยเป็นยังไงบ้าง
ดีมากๆให้เหมือนถามอะไรก็พี่เขาตอบหมดเขา
ให้ข้อมูลชัดเจน
ใช่ชัดเจนค่ะ
ถามอะไรตอบได้หมด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ประทับใจอะไรทุกอย่างเลยการบริการก็
ก็ดีค่ะ
มีอะไรแนะนำให้เราปรับปรุงแก้ไขไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมประทับใจมาก
ค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณน้องก้อยนะคะที่เลือกมาเป็นครอบครัวกับเป็นวิชิตของเรานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววิชิตทวียนตการนะคะได้รับรถคันนี้ไปแล้วนะคะขอให้กิจการงานที่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็อาชีพทำสวนก็ขอให้ราคายางราคาดีตลอดทั้งปีนะคะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบ